และอันนี้มาแต่ไสละนี่ อันนี้มาจากลักซาวเนาะปอตู้ได้พายันงามแท้นี่เฮ้ย อันนี้มาขอพรเรื่องอะไรเนี่ย เปิดโชคเปิดลาภธุรกิจการงาน อันนี้เราตั้งร้านอยู่แถวใดอะ สี่แยกไฟแดงลักซาวเลยเฮงๆปังๆนะ บ่รวยบ่ยอมเด้บัดนี้นะโอ้ลูกประคำก็ได้แล้วเนี่ยนะ เอายังบ่ทันได้โอ้เอาลูกประคำให้ก่อน แล้วคนด้านหลังกับพันได้ เอาคือบอกเอา ก้มหัวมาเอาขอให้ผัวรักผัวหลงเพียง โอ้ย เข้าแล้วผัดออกเอาคนนั้นอยู่ไกลๆบ่ด้วยเอาสาธุขอให้ผัวรักผัวหลงขอให้ผัวเมตตาขอให้ผัวโอนเงินเข้าบัญชีทุกวัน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 เพียง สาธุเมียผู้ใดล่ะเนี่ย เมียผู้นี้อันนี้ใส่เมียเฮา แล้วผู้นี้กับผู้นี้บ่อันนี้คือกันเลยเนาะ คือบ่ ขอให้เฮงปังๆนะบ่รวยบ่ยอมเด้อสาธุมาขอพรเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องธุรกิจค้าขายอาจารย์
อ๋อปังว่างั้น
ปัง
โอ้สวดมนต์สวดคาถาเงินล้าน แล้วธุรกิจการงานราบรื่นราบไหลโอ้สาธุตอนนี้ทำธุรกิจอะไรบ้างอ่ะ
ค้าขายขนม
มาร่วมบุญ มาแก้บนว่างั้น
แก้บน
แล้วอันนี้แหละมาเรื่องอะไรนี่ฮะ แก้บนได้ขายที่โอ้โหมามืดมาค่ำปะเนี่ย 5-6 โมงเย็นแล้วเนี่ย อันนี้มาบนได้กี่วันถึงได้ขายเนี่ย
3 อาทิตย์อาจารย์
3 อาทิตย์ 3 7 21ก็ประมาณ20 กว่าวัน วันนี้ก็เลยอยากจะขายอีก
อยากจะขายอีกที่หนึ่ง
โอ้โหอยากจะขายอีกแปลงหนึ่งอันนี้ขายเท่าไหร่แปลงนี้165 ล้านขอให้ได้ขายไวนะไม่ได้ขายไม่ยอมนะเว้ยสาธุอ้าวใครอยาก